สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะพามาเรียนโรงเรียนคู่ขนาน
เขียนเป็นคำอวยพรให้ตัวเองอะค่ะอย่างเช่นขอให้เรา มีความสุขมากๆในปีหน้า
อ๋อแม่ให้ แม่เขียนบอก
และตลอดไปอ่า
ว่าแม่เอาอะไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่อยู่ในกล่องเดียว
อ่า ว้าวคุณแม่บ้างคะ ไหนในกล่องมีอะไรบ้างเอ่ย
เอ้ ย สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ มันสำหรับคุณพ่อแม่ก็จะให้เป็นอันนี้สำหรับโรงหนัง
นะ
แล้วก็สำหรับคุณแม่ ที่สองอย่างเลยเพราะว่าคุณพ่อนึกไม่ออกว่าจะได้อะไร คุณพ่อบอกว่าเอาของน้อยๆมาให้
อ๋อ อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ก็คือ iPhone 13สำหรับคุณแม่แล้วอันนี้ก็คือกระเป๋าสำหรับคุณแม่
ว้าวมีทั้งไอโฟนมีทั้งกระเป๋าเลยใช่ไหมคะของคุณแม่
มันมีทั้งหัวใจสอง ข้างเอ้ย
อ่า
สอง
ว้าวสุดยอดแล้วการ์ดอวยพรล่ะคะเมทันเขียนให้
ให้คุณครู
อ่ามีของคุณครูด้วยเหรอ
ใช่ จะชู
ไหนขอดูหน่อย
มันบอกว่า I love คุณครู
ว้า
พิงค์
ว ขอบคุณนะคะเมทัน การ์ดฝากตัวเองเมทันเขียนว่ายังไงคะ
ไม่เขียนว่า
อวดหน่อย
I love a beautiful dog
อะไรนะคะ
แม่จะเขียนว่า แม่เขียนว่า I love a beautiful dog ก็คือ เมยันชอบตุ๊กตาที่มันสวยมาก
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ
เค
อ่าไม่ได้เลยค่ะ
ซานต้า บอกว่าให้ ยกมือข้าง ซ้าย
ซ้าย อ่าซ้าย
สวัสดีค่ะ วันนี้ เมฮันทำการ์ดสำหรับวันคริสต์มาสในโรงเรียนคู่ขนานแล้วอยากจะดูไหมว่าเมฮันทำอะไรบ้าง สำหรับคุณพ่อคุณแม่ในวันคริสต์มาส บ๊ายบายเดี๋ยวจะโชว์นะ สำหรับคุณพ่อก็จะมี เป็นกล่องป๊อปคอร์นที่มันบอกว่าไม่ให้ผีเข้ามาแล้วก็ สำหรับคุณแม่ก็คือ มือถือที่ ไอเป็นกรอบมือถือ iPhone 13 แล้วก็มีกระเป๋าที่น่าใช้ที่สวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นของสำหรับคริสต์มาส อยากจะให้ทุกคน enjoy วันคริสต์มาสแล้วก็สนุก กับทุกคนนะ ใครอยากจะสนุกกับเมฮันก็มาเรียนกับ โรงเรียนคู่ขนานกับเมทันสนุกมากเลย มันเยี่ยมยอดมาก บ๊ายบาย